ต้องรู้จักหน้าที่ตัวเอง ซึ่ง งามมากพวกเราทุกคน ตั้งใจปฏิบัติ ชื่นชมนะครับ ชื่นชมทุกคนที่ว่า มีความตั้งใจ ที่จะบำเพ็ญประโยชน์ประโยชน์ตน ให้ดีให้งาม ให้สะอาด ให้สงบให้สว่าง ประโยชน์ท่านก็แจกจ่าย แจกจ่ายดวงตาแจกจ่ายแสงสว่าง บำเพ็ญประโยชน์ พวกเราได้ทำหน้าที่กันเยอะเลยครับ ซึ่งชื่นชมนะฮะ มันจะอยู่ห่างกันแต่ก็ทุกคนก็ มีจิตที่ ที่มีเมตตานะ แต่โลโกปธรรมพิกาเมตตา เมตตาธรรมคำจุนโลก เมตตาธรรมมีจริง การค้ำจุนโลกมันเกิดขึ้นจริง ช่วงนี้มีสงคราม มีเรื่องราว ที่ ทำให้เครียดได้ จากภัยจากสงครามภัยจาก คนที่เอาเปรียบกัน คอลเซ็นเตอร์ก็ดี จากสิ่งแวดล้อมก็ดีต้องใช้ปัญญา ถ้าเราไม่โลภนะ ถ้าไม่มีความโลภอ่ะ เราจะเสี่ยงภัยได้น้อย หรือไม่เสี่ยงเลย เมื่อไม่โลภแล้วเราฝึกตนเองไม่ให้โกรธ คำว่าไม่โกรธเนี่ยไม่อึดอัดใจไม่ขัดใจ ไม่น้อยใจไม่เสียใจไม่ประชดเนี่ยมันอยู่ในอารมณ์นี้ทั้งหมดไม่อิจฉาไม่ริษยา ถ้าเรา ฝึกตนได้อย่างนี้ จะให้ call center มันเก่งฉลาดขนาดไหนเราก็ยังพอจะพาตัวรอดได้ ใช้ใช้เหตุใช้ผลพระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องเหตุผลเนาะ รู้จักธรรมะ นี่ที่เรามีอยู่เนี่ยเราเรียกธรรมะ รู้จักบุคคล รู้จักชุมชน รู้จักเหตุรู้จักผล รู้จักตนรู้จักประมาณ แล้วเรา รู้จัก ใช้สติปัญญาส่วนนี้ มาทำประโยชน์กับเราได้ ก็ชื่นชมทุกคนนะที่ฝึกจิตได้อย่างนี้ แต่จิตจะดีได้เนี่ย ต้องมีความเมตตาเมตตามันทำให้เกิดปิติ ปิติน้อยๆเกิดขึ้นเกิดฉันทะขึ้นมา เกิดความยินดีดีใจพอใจภูมิใจ ในหน้าที่ที่ตัวเองมีอยู่ในร่างกายจิตใจของเราที่มันมีอยู่ ต้องชื่นชมดีใจว่าเออ เรามีความสุขเรามีความสนุกกับการทำหน้าที่ของเรา ทำหน้าที่ของเราในอย่างตื่นเช้าตื่นเช้าขึ้นมา ทำหน้าที่ของตน ให้ร่างกายอบอุ่นและอิ่ม แล้วก็แข็งแรงก่อนก่อนที่จะไปทำอย่างอื่น แล้วก็พอก่อนจะนอนก็เช่นกันอย่างพวกเราตอนนี้ที่เมืองไทยก็ คงจะใกล้เวลาจะพักผ่อนจะนอนกัน ก็ พิจารณาดูว่า ถ้าเรา ใจเราสบายเราใจสงบ ใจเรานิ่งดีแล้ว เราเห็นแสงสว่างขึ้นในกลางใจเราได้เกิดสติปัญญาของเราแล้ว พอเราตั้งใจจะนอนพอตั้งจิตว่าจะนอนจิตก็จะพัก ใจที่สำคัญจริงๆพอบอกว่าเราจะพักจะนอนนะ มันจะรู้สึกอยากนอน เพราะมันถึงเวลาต้องพักผ่อน พอได้นอนได้พักได้กราบพระ อธิษฐาน แผ่เมตตาเสร็จ ล้มตัวลงนอน มันมีความสุขนะ ความสุขอันนี้มันอิ่ม อิ่มสุข มันเกิดความอิ่มสุขเกิดขึ้นในกลางใจเรา ความอิ่มสุขนี่สำคัญ คำว่าอิ่มหมายถึงว่ามันมันอิ่มอุ่นมันอบอุ่น มันโล่งมันสบาย ถ้าเรา มีความรู้สึกอิ่มอุ่นอบอุ่น อบอุ่นกายอบอุ่นใจ อิ่มกายอิ่มใจสุขกายสุขใจที่เราว่าเนี่ยมันมาที่เดียวทั้งหมดแหละมา มาจากกลางใจเราเท่านั้น ทีนี้ถ้าเรา ก่อนจะนอนนะ เราทำได้อย่างนี้นี่ตอนนี้ที่อาตมาจะจะให้เราได้รับพลังนี่ไม่ใช่เพื่ออะไรหรอก เพื่อได้ให้จุดที่มันติดขัดอยู่มันเปิด ถ้ามันหนักหนักสมองก็ทำให้สมองมันโล่ง ขอโทษเนี่ย มันติดจมูกตื่นเช้าขึ้นมาที่นี่มันหนาว เมื่อคืนประมาณสามสิบเก้า ก็คุณจูอยู่ที่ ซานดิเอโกคงจะหนาว พอๆกัน
ค่ะหนาวค่ะท่าน
ก็ทำให้อบอุ่นอบอุ่นกายอบอุ่นใจที่ว่านี่แหละ เจริญสุขเจริญธรรม พวกเราหลายคนที่ ที่ ที่อยู่กันเนี่ย คุณนฤมลก็หนาวเนี่ยนะ คุณนฤมลอยู่ที่ซีแอตเทิล ฝนตก ครับ
พรุ่งนี้ค่ะฝนนิดหน่อยค่ะฝนตก
ฝนตกนะ
ก็ใช้ได้ไม่ต้อง
ครับ ตาม แต่ว่าคุณสมศักดิ์อยู่แคลิฟอร์เนีย คุณโยมบำรุงอยู่แคลิฟอร์เนีย แต่หลายหลายคนของเรานี่อยู่ อยู่ที่ซานฟรานอยู่หลายหลายที่กัน ที่อยู่อเมริกานะ ที่อยู่เมืองไทยก็คงจะอุ่นเนาะ ให้อบอุ่น ครับหมอตุ้มก็อยู่ซานดิเอโก ก็ อยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน ครูบาอาจารย์จะมาพูดอยู่ประจำ อยู่ที่ไหนดินก็ดินเหมือนกัน ดินจะเป็นดินตะวันตกดินตะวันออกดินเหนือดินใต้ทิศเหนือทิศใต้ประเทศที่อยู่ทางเหนือทางใต้ ดินก็เป็นดินเหมือนกันอากาศก็อากาศเหมือนกัน ทุกอย่างมันเหมือนกันหมด มันต่างอยู่ที่ สิ่งแวดล้อม อย่างทางตอนนี้ที่ทางตะวันตก ก็มีความหนาว เมืองไทยไม่หนาว ก็ ก็ปรับปรุงไปตามหน้าที่ของเรา ครับ ก็เอาไว้ เป็นธรรมะแล้วจะได้ทุกคนจะได้นอนหลับให้สบายขอให้ทุกคนเปิดวิดีโอนะครับ เปิดวิดีโอ
สาธุครับเปิดแล้วครับหลวงพ่อใหญ่ครับ
คุยกันทักทายกัน
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
ครับเคยไหมเคย
กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์
ครับเจริญสุข
หลวงพ่อ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ เจริญสุขครับ คุยกันทักทายกันอยู่ด้วยกันนะบางทีมองหน้ากันไม่ยอมพูดด้วยกันหันหลังให้กัน มันเย็นนะ มันเย็นไปถึงขั้วหัวใจนะ แต่ถ้าหันหน้าเข้ามาหากันแล้วก็ยิ้มให้กันเนี่ย ทำหน้าที่ต่อกันและกัน อุ่น ฉะนั้นคนที่อยู่บ้านเนี่ย ให้มันยิ้มออกมาจากใจ ยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มก็ต้องแย้ม ภาษาไทยนี่ดีมากเลยยิ้มแล้วต้องแย้ม แจ่มใสแจ่มก็ต้องใส ให้ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มมาจากในกลางในกลางของใจ แต่ใจมันยิ้มแล้ว ไม่มีปัญหาแล้ว ที่มีปัญหามันยิ้มไม่ออก มันยิ้มไม่ออกมันแย้มไม่ได้ไม่ยิ้มไม่แย้มนะ นั่นก็ ให้มีความยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มรับปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้อง แม้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นก็ยิ้มรับปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้อง เหมือนเคยเห็นดูดอกไม้ไหม พอมีแสงแดดอ่อนก็บานขึ้นแสงแดดแก่ก็ยังบานอยู่ ยอมรับ ยอมรับทุกฤดูกาล พอถึงมันทนไม่ไหวมันก็สลัดใบอย่างที่เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยที่ตะวันตก ถึงเวลาต้นไม้ก็สลัดใบมันหนาวจัด ใบมันไม่อยู่แล้ว ใบมันเหี่ยวมันแห้งมันกรอบ กรอบจริงๆเลยนะ เมื่อวานอาตมาไปช่วยเก็บกวาด หลังบ้าน ใบไม้ร่วงเต็ม มันแห้งแล้วก็มันก็กรอบ ถึงรู้ว่า ชีวิตมันเป็นอย่างนี้ร่างกายเราก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดเลยคุณทุกคนอย่าเครียด ป่วยก็ไม่เป็นไร ดูแลทำหน้าที่เยียวยารักษาไปอย่างที่เราพูดถึงเรื่อง การเปิดจักระ จักระก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็คือร่างกายเรานี่แหละเอาอวัยวะภายในเรานี่แหละ แล้วก็จิตใจของเรา ที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสนี่ มัน มันแปลกนะฮะ ไม่แปลกหรอกแต่คนยังจะมาพูดไปอย่างนั้นนะ พอใจเรายิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย กายมันก็ มีความสดชื่นขึ้นมา มันจิตกับกายในคู่กันตลอด แต่บางทีจิตดีกายไม่ดีจิตก็ไปรักษากายได้ บางที กายไม่ค่อยดีก็ไปทำให้จิตไม่ดีก็ได้เหมือนกัน กายป่วยจิตก็ป่วย เป็นโรคสมองเป็นโรค เส้นประสาทผิดพลาดขึ้นมา หัวใจไม่ทำงานขึ้นมา เรื่องราวของร่างกายมีเยอะทำให้จิตเราด้อยเหมือนกัน แต่ถ้าเราฝึกจิตได้ นี่สำคัญ แม้ เราก็ทนได้ มันการฝึกจิตจนทั้งจิตมัน เข้าที่อะนะ เข้าที่ลงที่ลงตัว ลงใจ ที่ว่า ถึงกายแก่ แต่ใจเราไม่แก่ ใจไม่แก่เจ็บตายตามกายนะ ถึงกายนี้จะเน่าเราก็ลา ไปสวรรค์ชั้นฟ้านิพพานเอ่ย ก็ขอสรุปไว้เพียงสั้นๆ
สาธุ
ก็ทุกคนคงพร้อมแล้ว นะ เริ่มนะครับ เริ่มนะครับ